เต็กมาเก็บอีบาดนี่ ทำเจียว สำบายดีและสวัสดีพี่น้องเมื่อสุขุสุคนเลยเด้อ แล้วก็สบายดีพี่น้องอยู่พังลาว แล้วก็สบายดีพี่น้องอยู่พังไทยเนาะ แล้วก็สบายดีพี่น้องอยู่ต่างประเทศนำที่ติดตามรับชมช่องของแม่น้องแตนเนาะ แล้วก็ทักทายสบายดียามแลงๆ พี่น้องเอ้ย มื้อนี้กะแม่น้องแตนกะสิพาพี่พาน้องไปหาลูกไม้ แล้วกะไปเก็บมาตอง แล้วก็เอามาเก็บมาขอพี่น้องเอ้ย ไปเอาอยู่นาเขาเจ้าโฮเว้นมากินส้มนะ เฮาขึ้นมาตาดำนาล่ะ เฮากะอยากกินส้มเพื่ออันซื้นปากซื้นคอพี่น้อง กินข้าวแล้วล่ะนะ กะแม่น้องแตนกะไม่ได้ไปผู้เดียวพี่น้องเอ้ย ไปกับแม่น้องดำ แล้วกะน้องพลอยมณี น้องใหม่ แล้วกะน้องพงศกร แม่น้องแตนนะไปเก็บมาตองก่อนนะ ยังมาหาลูกไม้นำหลังพี่น้องเอ้ย ตอนนี้กะแม่น้องแตนก็สิได้ไปก่อน ก่อนที่แม่น้องแตนจะไปกะแม่น้องแตนก็ขอขอบคุณเนาะ FC ทุกท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจแม่น้องแตนเนาะ แม่น้องแตนก็ขอขอบคุณหลายๆ เด้อพ่อแม่พี่น้อง ผู้เลินเข้ามาเบิ่งใหม่ๆ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์แม่น้องแตนแน่ พอได้มีกำลังใจอีกคลิปต่อไปแน่ ตอนนี้กะแม่น้องแตนก็สิได้ไปหากินก็พี่น้องเอ้ย น้องพลอยมณีกับน้องพงศกรแล้วก็น้องใหม่กะได้มานำพี่น้องเอ้ย มื้อนี้นะ ไปหาเก็บมาตองเนาะ
สบายดี สบายดีปะลุง
ตอนนี้กะแม่น้องแตนกะได้ย่างมาฮอดบ่อนที่แม่น้องแตนจะเก็บมาตองอะนะพี่น้องเอ้ย เก็บมาตอง เอามาตองแล้ว แล้วกะพะเดียวมือหาลูกไม้เลาะมือพี่น้องเอ้ย เถียงเขาเจ้านี่ เถียงพี่น้องพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็พอเดี๋ยวเก็บแซวๆ อยู่พี่น้องเอ้ย
หลาย
หลายบ่ เอามือกินส้มพี่น้องเอ้ย ซึ้นปากซึ้นคอ ขึ้นมาแต่ดำไฮ่ดำนา กินมาตอง เสื้อถุงบ่ ฮะ เสื้อลง เสื้อลง มาตองกะแม่น้องแตนกะได้เก็บพอแล้วพี่น้องเอ้ย มาตองกะ น้องพ่อวินี่เพิ่นกะ ที่เราน้องใหม่นะ อันนั้นบ่ แม่น้องแตนนะเอามากินพร้อมพี่น้องเอ้ย มากินกะ เอามากินส้มกินมี่ เอาจนเต็มกระต่าหมานแม่น้องแตนเลยนะ ตาหมานกระต่าใหญ่ ตอนนี้กะแม่น้องแตนกะจากที่อันเก็บมาตองแล้วกะเอามากินพี่น้องเอ้ย กะพอเดียวย่างมาเอามาขออีกพี่น้องมื้อนี้นะ เอามาขอเว้นมื้อกินส้มพี่น้องเอ้ย เอามื้อกินหลายๆ มื้อนะ กะคือว่าแล้วขึ้นมาแต่หน้าเฮากินข้าวยาแล้วกะเฮากะอย่าพักผ่อนนะ พักผ่อนแล้วกะอย่าหากินส้มกินแซวพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวแม่น้องแตนกะ <laughs> แม่นเอามาขอก่อน เพราะว่าแม่น้องแตนย่างมาฮอดก็มาขอแล้วตอนนี้นะ โอ้ย แฟนนี่นะ โอ้ย ตกเสียหู ปุ่ม เก็บบัดนี้ เก็บมา บอกนี่มัน ปุ๊ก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  มาขอแมงแตนแม่ลงมากินนี่พี่น้องเอ้ย เป็นโผนี่ น้ำมือน้องใหม่กะ แม่ลงมาก็เก็บพี่น้องเอ้ย มาขอกะมีแต่หน่วยใหญ่ๆ ทั้งนั้น กระตากะเต็มแล้วพี่น้องเอ้ย เก็บมาขอก่อนพี่น้องเอ้ย แม่ลงมาก็เก็บ แม่ดอกดำเพิ่นก็แม่นอยู่พุ่นนะ น้องแตนเก็บก่อน เอ้า แม่น้องแตนน่ะถือธงมาพร้อมพี่น้องเอ้ย เพราะว่าแม่น้องแตนอยู่เสื้อรู้ไหมนะกระตาเนี่ย อันนี้นะเสื้อมาตองก็มาเก่งเนาะ ก็เสื้อเป่าก็พี่น้องเอ้ย
งาม
อ้าว เฮ้มาแล้ว เฮ้มาแล้ว เก็บก่อน เต็กมาเก็บอีบาดนี่ มากินกะเอาเป็นโพพี่น้องเอ้ย ปิดมามันออกก็มากินกะ
ขวดนะ เดี๋ยวมาขอก่อน
ตอนนี้กะแม่น้องแตนกะได้เอามาขอกะได้พ้อแล้วพี่น้องเอ้ย แม่น้องแตนก็ได้เมือก็บัดนี้กะหาลูกไม้เลาะเมือพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวแม่น้องแตนมาขอกะเมือเบิ่งตะเถงพี่น้องเอ้ย สีมันเป็นแบบเลยนะ มันสุกหรือยังนะ เดี๋ยวแม่น้องแตนก็สิได้ย่างเมือก่อน ว่าย่างเมือนี่กะไกลเติบเด้อพี่น้องเอ้ย ตอนนี้กะแม่น้องแตนกะย่างมาฮอดกอลูกไม้แล้วพี่น้องเอ้ย แม่น้องแตนเนี่ยหาลูกไม้เลาะเมือเถงนะ ว่าแล้วกะน้องพลอยมินี่กับอันแม่น้องดำเพิ่นก็ได้เมือก่อนพี่น้องเอ้ย แม่น้องแตนหาลูกไม้เลาะเมือนะ เดี๋ยวแม่น้องแตนก็ได้หาลูกไม้ก่อน มื้อนี้กะ ลูกไม้ก็ได้เห็นแล้วพี่เอ้ยนะ โอ้ย มืดอีหลีพี่น้องเอ้ย มืดแท้มืดว่า สงสัยฝนจะตกบ่แล้วน่ะ อ้าว ตกแล้วพี่น้องเอ้ย ฝนพี่น้องเอ้ย โอ้ย เห็นหุงแน่ อ้าว กอลูกไม้ก็มืดเอาเลย ก็ผม แท้ลูกไม้ก็หลายพี่น้องเอ้ย มืดพี่น้องเอ้ย มืดแท้มืดว่าเนาะ เฮาดงแล้วก็บ่เห็นคือ โอ้ ว้าว กระดาษตึงหือตึงหืออยู่พี่น้องเอ้ย แม่น้องแตนยังอยู่กอลูกไม้อยู่ตอนนี้กะ โอ้ย ลูกไม้กะ ข้อลูกไม้หลายพี่น้องเอ้ย ยามนี้นะ ได้หนึ่ง แล้วก็ตัวหนึ่ง สองอันพี่น้องเอ้ย เห็นเดียวนี่ สงสัยฝนก็เริ่มตกแล้วพี่น้องเอ้ย ว้าย สองอันเฮกเดียวพี่น้อง ลูกไม้แมงแตนก็สงสัยบ่ได้หลายแล้วพี่น้อง ฝนตกแล้วตอนนี้ก็ โอ้ย ฝนก็ยิบยับยิบยับแล้วพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ โอ้โห ฝนพี่น้องเอ้ย ตอนนี้กะแม่น้องแตนหาลูกไม้กะได้หญ้าแล้วพี่น้องเอ้ย ก็คือว่าละฝนตกแล้วกะเฮากอลูกไม้กะมันมืดพี่น้องเอ้ยแม่น้องแตนกะสิได้มือเถงก่อน ได้มือดำหน้าก่อนแม่นี่กะ ก่อนแม่น้องแตนจะมือกะแม่น้องแตนก็ได้เฮอพี่น้องเยี่ยมเบิ่งลูกไม้แม่น้องแตนว่าสิได้หลายส่ำเด้อเนาะ ว่าสิได้พอต้มพอแกงบ่ ลูกไม้แม่น้องแตนกะ ให้ผู้พอแกงก็ได้พอแกงพี่น้องเอ้ย มื้อนี้นะแม่น้องแตนว่าสิต้มเอานะ เดี๋ยวแม่น้องแตนก็ได้สิได้มือเถงก่อน มือดำหน้าก่อน แม่น้องแตนย่างมานี่กะเห็นหมากกระบก ป้าด ตัวเป็นหมากกระบกดกเลยนะ มีแต่หมากไม้ทั้งหมดมื้อนี้นะแม่น้องแตนนะ ดกอีหลีลอยพี่น้องเอ้ย อันนี้เขาเอิ้นหมากกระบกเดือน 9 เดือน 10 มันกะหล่นแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้นะเดือน 9 เนาะ มันกะหล่นพี่น้องเอ้ย หล่นลงมากะแบ้งัวควายกินนะ แถวเดิ่นนี่นะ ตอนนี้กะแม่น้องแตนกะได้ย่างมาฮอดเถงแล้วพี่น้องเอ้ย กะฝนกะยิบยับยิบยับพี่น้องเอ้ย มาฮอดเถงแล้วกะแม่น้องแตนกะได้ซ่อมลูกไม้ก่อนพี่น้องเอ้ย บัดนี้กะ โอ้ เสียงผาดังกะตึ้งฮือตึ้งฮืออยู่ เสียงผาดังกะตึ้งฮือตึ้งฮือพี่น้องเอ้ย แม่น้องแตนให้ฝนตกแห้งๆ พี่น้องเอ้ย แม่น้องแตนจะได้น้ำหน้านะ ไปน้องพวกนี้ ฝนก็ยิบยับยิบยับ ฝนก็ตกแล้วพี่น้องเอ้ย ตกแห้งๆ เด้อ พอได้น้ำหน้า ได้น้ำหน้าดำก็แล้วดอกพี่น้องเอ้ย บัดนี้ก็คันได้น้ำก็ เอาให้น้ำเฮาอีกเนาะ เบิ่งน้องฟังนี่ ตัวนี้ก็ชะงอกชะแงกไหมตัวนี้เนาะ เป็นชะงอกชะแงกพี่น้องเอ้ย อันนี้ลูกไม้แมงแตงกะได้ใบแล้ว แล้วก็ผ่าพี่น้องเอ้ย ผ่าเคิ่งเฮือมันจืดไว้นะ เดี๋ยวแมงแตงกะสิได้เอาไปล้างมาต้มก่อนพี่น้องเอ้ย บัดนี้กะ ตอนนี้กะแมงแตงก็ได้ล้างเสื้อหม้อก่อนพี่น้องเอ้ย ล้างแล้ว แล้วกะแม่น้องแตงกะได้เสิร์ฟเกลือเสิร์ฟผงโน่ เอาไปต้มก่อนพี่น้องเอ้ย มันจืดไว้นะ เสิร์ฟน้ำหลายๆ พี่น้อง อ้อมหึงๆ นะ ถ้าอ้อมหึงๆ กะมันขมพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปค้างขึ้นก่อนบัดนี้กะ ค้างขึ้นก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้ ก็เกิดฮ้อนฮ้อนฮ้อน แม่น้องแตนนั้นค้างหม้อขึ้นแล้ว แล้วกะแม่น้องแตนได้มาเทาะมาขอมาเก็บพี่น้องเอ้ย เอ้า เหลือกระโตกเลยพี่น้องเอ้ย มาขอกับมาตองกับมาเก่นกับแมงแตนก็ได้เทาะแล้วนะพี่น้องเอ้ย ก็ยังหลายอยู่พี่น้องเอ้ย แม่น้องแตนว่าอยากกินส้มหา ยังไม่ได้กินแล้วพี่น้องเอ้ย แม่น้องแตนเยอะไปดำนาตอนนี้กะ เดี๋ยวแม่น้องแตนแกะให้พี่น้องเบิ่งเนาะ เหลืองเออเหอสิพี่น้องเอ้ย มาตองนี่กะข้างในมันหวานเนาะ เฮากะเลาะเปลือกมันตำพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวลองซิมเบิ่งตัวนี้ก่อน บ่าวละน้อยกินละ ส้มมาละ ส้มพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวแม่น้องแตนก็สิได้ลงไปดำนาซอยมาเงินกับมาเงินลงก่อนแล้วพี่น้องเอ้ย ก็ยังไม่หลายดอก ยังน้อยเดียวนึง ประมาณก้ากับสองมัดพี่น้องเอ้ย ขึ้นมาแต่ดำนาละแม่น้องแตนจะไปซ่อนเนาะ แม่น้องแตนขึ้นมาแต่ดำนาแล้วกะแม่น้องแตนก็ได้ไปหาซ่อนก่อนพี่น้องเอ้ย ไปหาซ่อนกุ้งซ่อนปลาน้อยนะ ว่าสิมีหรือบ่ พู้นละหนองน้อยๆ พู้นละ อันนี้กะกลางนาแม่น้องแตน ตัวนี้ดำแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย ดำแล้วมันเฮยเยอะนี่เนาะ เดี๋ยวแม่น้องแตนก็ได้ไปหาซ่อนก่อน พอได้อันมื้อกินแลงพี่น้องเอ้ย กับต้มลูกไหมนะ ลูกไหมกะจักจืดบีจืดได้ หากะต้มมานะ หนองที่แม่น้องแตนจะมาซ่อนกะพี่น้องเอ้ย หนองน้อยๆ นึง น้ำแห้งเลยพี่น้องเอ้ย ว่ามันอันสิมีปลาหรือว่ามีเหนียวมีกุ้งมีอันลูกกบลูกเขียดพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวแม่น้องแตนก็ได้ลองเบิ่งก่อนว่าสิได้มื้อกินแลงหรือบ่ เอ้ย ว้าย น้ำเลิกเลย ได้ปลาบ่เนาะ หลาย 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 หลายขนาดนั้น ว้า แต่พี่น้องเอ้ย กุ้งตัวใหญ่ทั้งหมดเลย เดี๋ยวแม่แตนได้เก็บก่อน เก็บจากกระตาพี่น้องเอ้ย ตอนไวๆ พี่น้องเอ้ย ปลายังมาเลย ปลาจะกินโห แม่แตนมากินโหก่อนพี่น้อง โอ้ กะปูก็ได้บาดนี้ กะปูก็ได้ ปลากระเดิด ไป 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 ไปเก็บมัน เมื่อย เมื่อยหลายพี่น้องเอ้ย ปลาน้อยขึ้นแคมมาละ โอ้ ปลาค่อ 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 เดี๋ยวสิไปงมเดี๋ยวเก็บหมดก่อน เมื่อยขนาดโลด ปลากระเดิดน้อย พอดีอุ พอดีอ้อ พี่น้องเอ้ย ปลาเข็งน้อยอันนี้กะ ฝนบ่ตกน้ำกะแห้งพี่น้อง แห้งก็ได้สาปลา แต่ว่าตอนนี้นะเสียงพะดังอยู่หั่น ฝนมีแห้งพี่น้องเอ้ย แข้งกะบ่เป๊ะ หาเจอก็สุกกะซีบแล้ว หอยก็เก็บเอาก่อน ปลาดอง ปลาดอง ดอง ห้าดองถือเด้อ อ้าย ลูกปลาค่อน้อยก็ได้บัดนี้ ปลาค่อน้อย ปลาค่อน้อย ปลาค่อน้อยโดน นี่ นี่ ปลาน้อยพี่น้องเอ้ย หลายเติบ เดี๋ยวไปไล่ก่อน เดี๋ยวแมงแตนเก็บใส่กระต่าก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้ย หอยก็เอาพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเมื่อแกงกิน เวลามีแนวกินเนาะ เฮากะ เอ้า ปลาค่อล็อกนี่ก่อนเนาะ ฝนตกบ่เนาะ เสียงอุอุมาสิ ขนกุ้งมันงอมพี่น้องเอ้ย แม่แต่ก็ได้ซาเสือสวิงก่อน ไหลลงมา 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 ปลากระหมดเลย สาม
ให้เราไปยิงก่อน
มันอันกุ้งกับปลาซิวพี่น้องเอ้ย อยู่แต่อะล่องอะแล่งนี่แม่น้องแตนก็ได้เอามือสาเอา ว่าสิได้หลายสิเลิกกะไปเบิ่งนำเดียวพี่น้องเอ้ย ได้หลายเติบพี่น้องเอ้ย
ฝนมาแล้ว
ลมฝนก็มาฮอดแล้วบัดนี้นะ เดี๋ยวแม่น้องแตนก็ได้เอาไปขึ้นเก็บอยู่เทิงพุ้นก่อนพี่น้องเอ้ย
มันน้ำมดคันถู
อันนี้แม่น้องแตนก็ได้เฮออันบ่เงินกับน้องพงศกรเพิ่นเก็บพี่น้องเอ้ย แม่น้องแตนซ้อนขึ้นมาแล้วกะเมยพี่น้องเอ้ย
ลมฝนก็มา
บ่เงินเพิ่นมาแต่ดำนานะมาซอยแม่น้องแตน เดี๋ยวแม่น้องแตนก็ได้ลงไปซ้อนอีกก่อนพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเขาเก็บไว้ท่านะ แม่น้องแตนซ้อนขึ้นมากินนี่พี่น้องเอ้ย ขาวๆอยู่ ปลาขมนน้อยนะ กุ้ง ปลาน้อย หอย กะปูพี่น้องเอ้ย ปลาเค็งน้อย ตอนนี้กะแม่น้องแตนกะซ้อนกะได้ยาเลยพี่น้องเอ้ย แม่น้องแตนกะได้เอามือล้างอยู่เถงพุ้นละพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมือเยี่ยมอยู่อันผายเลยนะ กะแม่น้องแตนเอาไปล้างอยู่ผายไปเลยแล้วกะมาฮอดเถงแล้วกะ อันนี้กะแม่น้องแตนกะได้ย่างมาฮอดเถงแล้วกะแม่น้องแตนย่างมาผายเลยพี่น้องเอ้ย มาหาล้างอยู่ผายพี่นะ ว่าน้ำมันหลายนะ แม่น้องแตนก็เลยขี้คร้านหิ้วไปว่าแล้วแล้วกะ อยู่ผายแต่ตักขึ้นตักขึ้นเลยพี่น้องเอ้ย เลอะขี้เหงื่อออกก่อน ปลาน้อยแม่น้องแตนก็ได้เทาะเทือกระสามแล้ว แล้วพี่น้องแม่น้องแตนก็ได้เอาน้ำมาล้างก่อนนี่กะ เลอะขี้เหงื่อออกก่อนพี่น้องเอ้ย ขี้เหงื่อก็หลายหลาย เลอะขี้เหงื่อออกมานี่ก็พอดีขำพอพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ขำแห้งแล้วเนาะ เดี๋ยวแม่น้องแตนก็เผาล้างพี่น้องเอ้ย เผาไอ้กินจะเมื่อนะ แม่น้องแตนเมื่อบ้านมื้อนี้นะ เดี๋ยวแม่น้องแตนเลอะขี้เหงื่อแล้วก็ล้างก่อนพี่น้องเอ้ย ตะมุนก็ไอดีพี่น้องเอ้ย ไอแท้ไอหวานนะ เดี๋ยวแม่น้องแตนล้างสุขุไว้ประคอไป ต้องอันล้างค่อยๆ พี่น้องเอ้ย ขี้เหงื่อ ขี้เหงื่อมันหลายนะ ขี้เหงื่อน้อยๆนะ หลายเลย แม่น้องแตนก็ล้างหลายๆน้ำเต็มพี่น้องเอ้ย ตอนนี้กะปลากะแม่น้องแตนกะได้ล้างมาแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย แม่น้องแตนกะ จะเอาไปแกงก็บัดนี้กะแกง หมูเงินเพิ่นเสื้อหนำแล้วกะมาปรุงอัน เคิงพี่น้องเอ้ยเสื้อหมูคิดเนาะกับเกลือปิ้งโนนะ เสื้อวิลายันเพชร นี่กับหมูเงินเพิ่นเสื้อปิ้งโนหมูเงินก็ทะลามน้ำพี่น้องเอ้ยแม่น้องแตนอาบแล้วล่ะ เอาเกลือเสื้อวันนี้กะ เดี๋ยวไปค้างขึ้นก่อนพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเฮ้อว่าเพิ่นค้างหม้อขึ้นพี่น้องเอ้ยวันนี้กะ ต่อไฟอยู่จีหลังเนาะ ปลาตัวพี่น้องเอ้ยเด็กจะหายเลย เดี๋ยวหม้อพดกะแม่น้องแตนก็ได้ซื้อเบอร์ ซื้อยอดอันมาโบบพี่น้องเอ้ยแล้วก็ซื้อปลานะซื้อยอดโบบก่อนยังซื้อปลาอย่ามันปลาหมุนพี่น้องเอ้ยปลานี่น้อยเนาะ หมูเงินเพิ่นก็ได้เอายอดมาโบบเสิร์ฟพี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็ พดน้อยเดียวเนาะก็เอาโบงมาคลน เอาโบงมาคลนแล้วเอาหม้อกึดพี่น้องเอ้ยพดไว้ๆนะตอนนี้ก็มืดก็มืด ตอนนี้ก็มืดฝนแห้งเลยพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ยมืดฝนแห้งเลยนะ กะเด็กน้อยกะได้มือบ้านพี่น้องเอ้ยเพราะว่าแม่น้องแตนย่านลมย่านฝนนะเพราะว่าเขามือตั้งแต่4 โมงนะพี่น้องเอ้ยตอนนี้นะแม่น้องแตนไอ้กินก็ไอ้กินละกินข้าวยังมือพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวแม่น้องแตนมาไข่เบิ่งหม้อก่อนว่าจะเอาปลาน้อยเสิร์ฟพี่น้องเอ้ยสุกละ หยอดโบกกะเดี๋ยวแม่น้องแตนเอาปลาน้อยมาเสิร์ฟก่อน เดี๋ยวแม่น้องแตนโอ้มันก็คือน้ำน้อยพวกเราพี่น้องเอ้ยเบิกปลาสลายเติบ กระปู เดี๋ยวพอหม้อมากึดกันพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมาเบิ่งกันลูกไม้แม่น้องแตนแม่น้องแตนไปล้างอันกุ้งล้างปลามาเสืออีเมะเพิ่นปรุงแล้วพี่น้องเอ้ย ว่าจืดหรือยังเนาะแม่น้องแตนก็ได้เอาเสือโถยก่อน กับค้างไว้แล้วก็แม่น้องแตนไปซ่อนป่าเนาะก็ลงไปดำหน้าแล้วก็ไปซ่อนป่าพี่น้องเอ้ย กับป้าแวนเฮินอีเมะเพิ่นเผานะ แม่น้องแตนยาไม่ทันละจืดพี่น้องเอ้ยเพราะมันขมเนาะ เดี๋ยวแม่งแตนมาเบิ่งหม้อกับพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจังน้อยยังปรุงพี่น้องเอ้ย ปลาน้อยก็เริ่มสุกแล้ว อันอ้อมลายกะยันปลาน้อยเปื่อยพี่น้องเอ้ยกุ้งสิบีเปื่อยแล้วเนาะ เดี๋ยวจังน้อยยังปรุง เดี๋ยวเฮ้อเอามาเงินปรุงหม้อพี่น้องเอ้ย โอ้ยงอหลุดมือไปได้กินได้นะมาเงิน นี่ก็ปรุงลงแล้วละป้าแต่พี่น้องเอ้ย
เป็นแซ่บ
ไปแต่แซ่บปลาน้อยอ้อปลาน้อยเนาะ หยอดบะโบก ตอนนี้ก็ได้แล้วแล้วพี่น้องเอ้ยก็มาเด้อมากินข้าวแลงนะแม่น้องแตนเด้อแม่น้องแตนน่ะกินข้าวแลงยังมื้อนะพี่น้องเอ้ยลูกนะมื้อก่อนนะแม่น้องแตนแบ่งมื้อกินแต่เฮิรนอีกอันนี้ก็ คอยกับมื้อเงินนะกินอยู่นี่เพราะว่ามื้อเงินเพิ่นนอนอยู่พี่แม่น้องแตนน่ะมื้อนอนบ้านพี่น้องเอ้ย กินข้าวกินข้าวก็ข้าวเย็นพี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้องเด้อมากินข้าวเดี๋ยวเด้อ กินข้าวอยู่หน้า มาจมนี่ก่อน ทำเจียว กินมีแซ่บเลยพี่น้องเอ้ยลูกมือมาละ หมดผลนี่เนาะ จกแห้งคะแนนมาแล้ว พอได้นำดำหน้ามืออื่นพี่น้องเอ้ย ให้หมดบ่ เงินใจของโคมมัน ให้ดอกหมดพี่น้องเอ้ย ตอนนี้กะแม่น้องแตนกะได้กินข้าวกะได้อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ยแม่น้องแตนกะสิได้มือก่อนแม่นี่กะ มือก็ยามมันค่ำตอนนี้กะมันค่ำมันมืดเลยพี่น้องเอ้ย คลิปนี้แม่น้องแตนก็ได้ถ่ายเฮ้อพี่น้องเบิ่งซ้ำนี้เนาะ กะคลิปหน้าพอกันใหม่แม่น้องแตนก็ขอขอบมกขอบเจอหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับชมช่องของแม่น้องแตนเนาะแม่น้องแตนก็ขอขอบคุณหลายๆ เพื่อเข้ามาเบิ่งใหม่ๆก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์แม่น้องแตนได้เด้อพอได้มีกำลังใจคลิปต่อไปเนี่ย ตอนนี้กะแม่น้องแตนก็ได้ขอโตมือก่อนพี่น้องเอ้ย ถ้าแม่น้องแตนเว้าผิดเว้าพลาดกะแม่น้องแตนกะขอโทษขออภัยเด้อเพราะว่าพี่น้อง